การเลือกตั้งซ่อมชุมพรกับสงขลา
ค่ะ
เป็นอันชัดเจนนะครับว่าแน่นอน ถามไปที่พลังประชารัฐเมื่อวานนี้ที่แถลงเป็นทางการคือยังไม่ตัดสินใจ มติพรรค แต่แหล่งข่าวบอกว่าตัดสินใจส่งผู้สมัคร จะลงพื้นที่สงขลากับชุมพร แข่งกับประชาธิปัตย์หรือพรรคการเมืองฝ่ายค้านอื่นที่จะส่งผู้สมัครลงมา พรรคเพื่อไทยเนี่ยชัดเจนว่าไม่ส่ง
ค่ะ
เช่นเดียวกัน
ภูมิใจไทยก็ไม่ส่งค่ะ
นะฮะก็น่าจะเหลือก้าวไกลถูกไหม
ค่ะ
น่าจะมีพรรคกล้า
ค่ะ
และพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์ ที่น่าสนใจ มีแหล่งข่าวบอกนะครับว่าในที่ประชุมพรรคเมื่อวานนี้ มีรายงานนะครับว่ามีผู้เสนอจริงๆ พลเอกประวิตรแจ้งให้ทราบตั้งแต่ประเด็นผู้ว่าหมูป่าให้ไปหาคนใหม่ ส่วนเลือกตั้งซ่อม พลเอกประวิตรเหมือนกับถามขึ้นมาอันนี้แหล่งข่าวบอก จะส่งเฉพาะสงขลาไหม ชุมพร ทีมงานของสุพลจุนใสอดีตสสชุมพร จุมใส อีกไม่นาน แหล่งข่าวบอก
เขาคงจะมาอยู่กับเรา
ไม่ต้องส่งไหม
เดี๋ยวเขาก็มาอยู่กับเรา
แต่ที่ประชุมเสียงส่วนใหญ่เห็นว่า
ควรจะส่งทั้งสองจังหวัดค่ะ
อ้าว นี่ วันนี้มาการเมืองกันบ้างนะครับทุกผู้ชมฮะจะเห็นภาพการแข่งขันแต่เลือกตั้งซ่อม ถ้าฟังจากดร.วิษณุ
16 มกรานะคะคร่าวๆค่ะ
16 มกราคม 7:35 น.เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อช่วงหน้า